โอ้ยสวัสดีค่ะ เซตนี้เป็นเซตที่หนึ่งร้อยสิบเจ็ดนะจ๊ะ เป็นเสื้อ cotton เนาะ เป็น cotton แขนยาวเนาะ เป็นส่วนใหญ่นะคะ cotton แขนยาวสีพาสเทลนะคะอ่าเซตนี้เนี่ยคือ ความยาวของ crop นะคะ สิบเก้า นิ้วนะคะ ตัวนี้ความยาวของ crop สิบเก้า นิ้ว แต่ว่าเซตอื่นเนี่ยความยาวของ crop ก็คือ สิบห้า ครึ่งนะคะ อันนี้ก็จะยาวหน่อยก็สำหรับใส่ไปทำงานได้เนาะ ใส่ไปทำงานได้ ใส่กางเกงเอวสูงกระโปรงเอวสูง แล้วก็จะสุภาพมากนะคะ สำหรับใครที่มีกลุ่มลูกค้าเป็นแนวทำงานนะคะ ก็สั่งไปได้นะคะ ราคาเบา เบาเนาะ เออ นะคะ สามารถเอาไปขายแบบว่า อืม ได้เลยแหละเนาะ สามารถเอาไป เอาไปจับราคาได้นะคะ ขึ้นราคาได้นะจ๊ะ ประมาณนี้ แล้วก็คุมโทนเป็นสีแบบเนี้ย ทั้ง ทั้งเซตเลยนะจ๊ะ เป็นคุมโทนสีพาสเทลนะ โทนสีคือขายได้ทุกตัวนะคะ แล้วก็สั่งสินค้าจากเรานะคะ อ่า ได้เสื้อตามแบบในคลิปทุกตัวนะคะ แล้วถ้าเกิดไม่ชอบนะคะ สามารถเปลี่ยนได้เนาะ สองสาม ตัวอะไรแบบเนี้ย เปลี่ยนได้นะคะ โอเคนะจ๊ะ สวัสดีจ้า